ปีนี้นะครับ ปีนี้คำหมื่นมีเพื่อนออกทัวร์ด้วยนะครับ ไม่เหงานะครับ ทุกครั้งทุกปีจะมาเชือกเดียวนะครับ ปีนี้มีน้องบัวตองด้วยไม่เหงานะครับ ไม่เหงาเจ๊ของเราเอ้ยตกตกตกระวังระวังด้วยระวังด้วย ดูนะครับ เก่งมากๆเลยนะครับชำนาญนะครับ ขานะครับเขาก็จะขยับหานะครับ ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ พาน้องช้างออกมาพักนะครับ กินหญ้าดื่มน้ำ ควานเราก็พักทานข้าวนะครับ ตอนนี้นะครับน้องช้างกำลังลงรถนะครับเจ๊ของเราเอ้ยตกตกตกระวังระวังด้วยระวังด้วย ดูนะครับ เก่งมากๆเลยนะครับชำนาญนะครับ ขานะครับเขาก็จะขยับหานะครับ ระวังด้วยเจ๊ระวังด้วยระวังด้วยน้ำหนักยิ่งเยอะด้วยนะครับ ดูนะครับ นิ่มนวลมากๆเลยนะครับ ลงมาแบบนิ่มนวลนะครับ ถึงพื้นอย่างปลอดภัยนะครับ เขาขึ้นประจำลงประจำนะครับเขาจะรู้จังหวะของเขาเองนะครับ แล้วก็จะเอาโซ่นะครับเอาโซ่ไป เอาไว้สำหรับไปผูกไปมัดนะครับ ปล่อยโซ่ยาวๆเลยนะครับ
อวยเลยได้อวยเลยอวยขาเลย
ต่อไปก็บัวตองเตรียมตัวลงลงรถนะครับ บัวตองลงถึงพื้นแล้วนะครับ บัวตองนี่ต้องหันหน้าลงนะครับเพราะว่า ตอนที่ผมฝึกนะครับตอนที่ผมฝึกเขาลง เอาเขาถอยหลังลงแล้วทีนี้เขา เขารีบนะครับเขารีบ เดี๋ยวกลัวเขาตกโต๊ะนะครับอันตรายอันไหนที่เราทำให้เกิดอันตรายแล้วเราก็จะไม่ทำนะครับเรา ต้อง ไม่ประมาทนะครับดูแล เอาใจใส่เขาอย่างดีนะครับนี่นะครับ ไปดื่มน้ำก่อนนะครับตอนนี้ไปดื่มน้ำ เป็นสระน้ำ นะครับ นะครับลงจากรถแล้วก็ดื่มน้ำนะครับดื่มน้ำ อาบน้ำ แล้วก็จะเอาไปผูกไปมัดนะครับที่หลักนะครับ อากาศหนาวๆนะครับอาบนิดๆหน่อยๆก็พอนะครับบัวตองบอก บัวตองหนาวนะครับ เจ๊เราก็ติดน้องมากๆเลยนะครับน้องไปไหนก็เดินตามเลยนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับขอแค่บัวตองพาไปไหนเจ๊ไปได้หมดนะครับ เมื่อก่อนเรา เรากลัวว่าน้องจะ โดนคำหมื่นทำร้ายนะครับ แต่ตอนนี้คำหมื่นรักน้องแล้วนะครับ เชื่อใจได้เลยไปไหนมาไหนไปด้วยกันได้นะครับ ดูคำหมื่นได้กินหญ้าดูครับโอ้โห กินเครือนะครับ วันนี้เราอยู่กลางทุ่งเลยนะครับวันนี้เราออกจากป่ามานะครับ รถเราก็จอดตรงนี้นะครับผมร่มเงาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ บัวตองก็อยู่หลักนี้นะครับ มาถึงก็เล่นดินเลยนะครับผม บริเวณสถานที่เราพักนะครับผมก็ กลางทุ่งนะครับวันนี้กลางทุ่งนะครับ ออกจากป่ามานะครับ ก็ให้น้องช้างเราได้กินหญ้ากินอาหาร ใหม่ๆบ้างครับ กินแต่ใบไผ่ทุกวันทุกวันก็ ไม่ไหวนะครับ สับเปลี่ยนอาหารทุกวันนะครับ วันนี้เรามาพักนะครับผม สถานที่เราพักมีรังต่อด้วยนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ เราก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ผมก็ไม่ถูกกันกับ ต่อด้วยนะครับ แต่ตอนเรามาพักเราไม่รู้นะครับพอดีผม มองขึ้นไปไปเห็นพอดีเลยนะครับ แต่เราก็ต้องระมัดระวังนะครับเราไม่ได้ทำอะไรเขาคงไม่เป็นไรนะครับคง นั่งพักร่มเงาได้นะครับ เจของเราคันนะครับคันตูดคันตูด วันนี้อิ่มกล้วยอิ่มข้าวเหนียวนะครับ ออกมาก็ได้มากินหญ้าข้างนอกเหมือนเดิมครับทุกวันนะครับ นี่กิจวัตรประจำวันของเราเลยนะครับ ได้เวลาพักเวลานอนนะครับ ผมเวลา สิบโมงเช้านะครับ สิบนาฬิกานะครับ ก็จะต้องพาน้องช้างออกมาพักนะครับ มาพักที่ร่มไม้ ให้เขาได้กินหญ้ากินอาหารธรรมชาตินะครับ ทำแบบนี้ทุกวันทุกวันนะครับ ยังอ้วนแล้วก็ ยังอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ แต่ผม เอ่อมีที่ผมสังเกตมานะครับ ผมผมเพิ่ง ผมเพิ่งมาสังเกตว่าปีนี้นะครับ ปีนี้เจ๊ของเราหู ใบหูของเขา ม้วนลงมา ม้วนลงมามากเลยนะครับ นี่นะครับ ม้วนลงมามากเลยนะครับ นี่นะครับ ใบหูด้านบนเขาม้วนพับ มามากเลยนะครับ ถ้าเป็น ควานช้างด้วยกันจะรู้ว่าช้าง มีอายุ มากแล้วนะครับเริ่มจะ คือเริ่มจะแก่แล้วนะครับพูดง่ายๆคือนะครับเริ่มจะ สี่สิบขึ้นมานี้ หูเขาจะม้วนลงมามากเลยนะครับ ผมเพิ่งสังเกตนะครับปีที่แล้วยังไม่ม้วนขนาดนี้เลยนะครับ มาปีนี้ม้วนมากๆเลยนะครับ ไปหาน้องแล้วไปหาน้องแล้วไปหาน้องแล้วไปไปหยอกกัน โอ้พุงกลางเลยนะครับเจ๊เรา ดูนะครับพุงแน่นเอียดเลยนะครับ อยู่ที่นี่ของเราอิ่มทุกวันนะครับ อิ่มทุกวัน ก็จะอัปเดตให้ทุกท่านทุกคนได้รับชมเรื่อยๆนะครับผมวันไหนถ้าเราอยู่ที่มีสัญญาณดีๆนะครับผมก็จะ อัปเดตแล้วก็ลงคลิปให้ทุกท่านทุกคนได้รับชมนะครับ คำหมื่นแล้วก็บัวตองวันนี้นะครับ ไม่ใช่วันนี้นะครับปีนี้นะครับปีนี้คำหมื่นมีเพื่อนออกทัวร์ด้วยนะครับ ไม่เหงานะครับทุกครั้งทุกปีจะมาเชือกเดียวนะครับ ปีนี้มีน้องบัวตองด้วยไม่เหงานะครับไม่เหงา ก็จะมีเพื่อน ไปไหนมาไหนก็ก็ไม่เหงานะครับ เวลาอยู่กลางป่านะครับเวลาเราเอาไปผูก กลางป่า เขาก็จะมีเพื่อนนะครับไม่เหงาเหมือนทุกปีนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาพักของเรานะครับ พ่อควานแม่ควานเราก็กำลังเก็บของลงรถนะครับ เพื่อจะทำกับข้าวนะครับ ผม ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมและก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานช้างวัฒนธรรม และก็ครอบครัวพังคำหมื่นเสมอมานะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ผม สวัสดีครับ